แนะนำหนังแวมไพร์หมาป่าแดร็กคูล่า เรื่องที่ 1 Underworld หนังที่มีทั้งแวมไพร์และหมาป่า ซึ่งหมาป่าจะถูกแบ่งออกเป็นแวร์วูฟและไลแคน มีทั้งหมด 5 ภาค ภาคแรก Underworld 2003 สงครามโค่นพันธุ์อสูรภาค 1 เรื่องราวของสองเผ่าพันธุ์อมนุษย์แวมไพร์และมนุษย์หมาป่า ที่ดำรงชีวิตปะปนอยู่ในสังคมโลกกับมนุษย์มานานนับศตวรรษ และทำสงครามกัน เพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งของสายพันธุ์ โดยเซลีนนักรบแวมไพร์สาวคนหนึ่งได้ออกตามล่าไลแคน พร้อมทั้งสะกดรอยตามไมเคิลมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังถูกเหล่ามนุษย์หมาป่าตามตัว เพื่อต้องการเอาเลือดของเขามาทำการวิจัยบางอย่าง ภาค 2 Underworld Evolution 2006 สงครามโค่นพันธุ์อสูร Evolution ภาค 2 เรื่องราวของเซลีนแวมไพร์สาวและไมเคิลคนรักของเธอ ที่ต้องคอยหลบหนีจากพวกแวมไพร์ที่ยังเหลือรอดอยู่ และถูกตามล่าโดยมาคัส แวมไพร์อาวุโสที่ทรงอำนาจมากที่สุด ซึ่งเป็นลูกผสมที่มีพลังของทั้งแวมไพร์และมนุษย์หมาป่า ผู้ที่ถูกปลุกขึ้นมาจากการจำศีลในภาคแรก ภาค 3 Underworld Rise of the Lycans 2009 สงครามโค่นพันธุ์อสูร 3 ปลดแอกจอมทัพอสูร เรื่องราวจากความบาดหมางมานานนับพันปีระหว่างมนุษย์หมาป่าเผ่าไลแคนกับแวมไพร์ เมื่อมนุษย์หมาป่าเกิดความเบื่อหน่ายและหมดความอดทนกับการเป็นทาสของแวมไพร์ จึงลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของตน แต่แล้วลูเซียนผู้นำมนุษย์หมาป่าได้ไปตกหลุมรักกับซอนย่าลูกสาวของวิกเตอร์ผู้นำเผ่าแวมไพร์ จึงทำให้ความบาดหมางรุนแรงขึ้น และสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์จึงได้อุบัติขึ้น ภาค 4 Underworld Awakening 2012 สงครามโค่นพันธุ์อสูร กำเนิดใหม่ราชินีแวมไพร์ ภาค 4 เรื่องราวของเซลีนแวมไพร์สาวที่ตื่นขึ้นมาหลังจากกว่าทศวรรษ ต้องหัวใจสลายเมื่อรู้ว่าไมเคิลคนรักของเธอได้จากไปแล้ว แต่ไม่ช้าความเศร้าของเธอก็จางหายไป เมื่อได้พบว่าระหว่างที่เธออยู่ในสภาพถูกแช่แข็งนั้น เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวของเขา อีฟ แต่เธอถูกกีดกันจากคนในเผ่าที่เหลืออยู่ จึงขอความช่วยเหลือจากแวมไพร์เกิดใหม่เดวิด และได้ร่วมมือกับเธอเพื่อแก้แค้นแอนติเจน และรับมือกับไลแคนศัตรูดั้งเดิมของเธอที่กลับมามีอำนาจอีกครั้ง และครั้งนี้เธอต้องเผชิญหน้ากับคู่ปรับที่ร้ายกาจที่สุด นั่นก็คืออูเบอร์ไลแคน ไลแคนที่ถูกดัดแปลงด้านพันธุกรรมให้โหดและร้ายขึ้นกว่าเดิม ภาค 5 Underworld 5 Blood War 2016 มหาสงครามล้างพันธุ์อสูร เรื่องราวของเซลีนแวมไพร์สาวที่ต้องหลบหนีการตามล่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นการหลบหนีจากไลแคนที่ตอนนี้ได้ผู้นำคนใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม อย่างแมเรียส เขาต้องการตัวอีฟลูกสาวของเธอ ผู้เป็นลูกครึ่งแวมไพร์ไลแคนให้ได้ และทำให้เธอได้รู้ว่าพลังของเขาได้มาจากเลือดของไมเคิลคนรักของเธอที่ตายไป เรื่องที่ 2 อับราฮัม ลินคอล์น แวมไพร์ฮันเตอร์ 2012 ประธานาธิบดีลินคอล์นนักล่าแวมไพร์ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ได้ฝึกฝนจนกลายมาเป็นนักล่าแวมไพร์เพื่อไล่ล่าแวมไพร์ทุกตัว แก้แค้นให้กับครอบครัวที่ตายไปแล้วด้วยฝีมือแวมไพร์ พร้อมกับความพยายามในการเลิกทาส จนตอนหลังได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา เรื่องที่ 3 แวนเฮลซิง 2004 นักล่าล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจ เรื่องราวของแกเบรียล แวนเฮลซิง ซึ่งอดีตเคยเป็นมือซ้ายของพระเจ้าแกเบรียล แต่ได้สูญเสียความทรงจำ จึงได้รับมอบหมายจากองค์กรลับแห่งหนึ่งให้ออกตามค้นหา และจัดการกับเหล่าปีศาจบนโลกนี้ จนได้พบกับแอนนา วอลเลเรียส หนึ่งในสมาชิกกลุ่มสุดท้ายของตระกูลขุนนางที่มีอำนาจ แต่ปัจจุบันถูกเดร็กคูล่าทำลายจนเกือบหมดสิ้น เธอจึงแก้แค้นแทนบรรพบุรุษ และต้องการยุติคำสาปโบราณด้วยการสังหารเดร็กคูล่า เนื่องจากเป้าหมายเดียวกันทำให้ทั้งสองคนต้องร่วมมือกัน เพื่อทำลายเดร็กคูล่ารวมไปถึงอาณาจักรและลูกสมุนของเขา เรื่องที่ 4 Fright Night มีทั้งหมด 2 ภาค ภาคแรก Fright Night 1 2011 คืนนี้ผีมาตามนัด 1 เรื่องราวของเด็กหนุ่มมัธยมปลายคนหนึ่งที่กำลังไปได้ดีกับชีวิตในโรงเรียน แต่เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเจอรี่ชายข้างบ้านที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านข้างๆของเขา ซึ่งในตอนแรกเขาดูเหมือนเป็นคนดี แต่เมื่อสังเกตไปสักพักก็พบว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่ดูแปลกประหลาด เหมือนกับว่าเขาเป็นแวมไพร์ แต่ต่อให้บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ ดังนั้นเขาจึงต้องหาทางกำจัดแวมไพร์ตนนี้ด้วยตัวของเขาเอง ภาค 2 Fright Night 2 New Blood 2013 คืนนี้ผีมาตามนัด 2 ดุฝังเขี้ยว เรื่องราวของชาลีนักเรียนไฮสคูลที่ได้เห็นศาสตราจารย์สาวของเขากำลังดูดเลือดมนุษย์ และได้ค้นพบว่าเธอเป็นแวมไพร์กระหายเลือด อีกทั้งแฟนเก่าของเขาก็กำลังตกเป็นเหยื่อของเธอ เขาจึงจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากพิธีกรรายการทางผีทางโทรทัศน์ให้มาช่วยกำจัดเธอ เรื่องที่ 5 Priest 2011 นักบุญปีศาจ เรื่องราวของการจู่โจมจากแวมไพร์และการลักพาตัวเด็กสาววัย 18 ปีที่อาศัยอยู่ในเมืองห่างไกล ได้ล่วงรู้ไปถึงนักบวช เขาจึงขออนุญาตจากท่านสาธุคุณเพื่อเดินทางไปช่วยเหลือตัวประกัน ซึ่งเป็นหลานสาวของเขา เมื่อพวกเขาปฏิเสธ เขาจึงฝ่าฝืนคำสาบานศักดิ์สิทธิ์และคำสั่งของพวกเขา ด้วยความตั้งใจที่จะออกตามหาหลานสาวของเขาให้พบก่อนที่แวมไพร์จะทำให้เธอตกเป็นทาส พร้อมด้วยนักบวชหญิงและแฟนของหลานสาว แต่เมื่อพวกเขาไปถึงเมืองร้างเจอริโคกลับได้พบกับสภาพย่อยยับที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือการทำลายล้างของพวกแวมไพร์และภัยคุกคามใหม่ที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องที่ 6 Werewolf The Beast Among Us 2012 ล่าอสูรนรก มนุษย์หมาป่า เรื่องราวของแดเนียลผู้ช่วยหมอฝึกหัดที่ได้เห็นคนในเมืองถูกปีศาจร้ายสังหาร จนเมื่อได้เห็นชาญกับพรรคพวกที่เป็นทีมพรานผู้เชี่ยวชาญรับจ้างกำจัดมนุษย์หมาป่าตามเมืองต่างๆ ผ่านมาจึงได้อาสาเข้าร่วมทีมด้วย ซึ่งมนุษย์หมาป่าจะปรากฏตัวในคืนพระจันทร์เต็มดวง และใครก็ตามที่ถูกกัดจะกลายเป็นพวกมัน โดยมนุษย์หมาป่าตัวที่พวกเขากำลังล่าอยู่นั้นไม่ใช่มนุษย์หมาป่าธรรมดา เพราะมันมีความคิดที่เหมือนมนุษย์ เป็นมนุษย์หมาป่าโดยกำเนิด ซึ่งมีเพียงพรานผู้บริสุทธิ์หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะกำจัดมันได้ เรื่องที่ 7 Blood Red Sky 2021 ฟ้าสีเลือด เรื่องราวของซาร่าหรือนาเดียที่เดินทางจากสายการบินทรานส์แอตแลนติก 473 ไปนิวยอร์กอเมริกา พร้อมกับอีเลียสลูกชายของเธอ เพื่อเข้ารับการรักษาในการทำลายเลือดเสียและปลูกถ่ายไขกระดูกใหม่ด้วยการสร้างเลือดดี แต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ได้เกิดเหตุมีคนกลุ่มหนึ่งแอบแฝงมากับเครื่องบิน เพื่อจี้เที่ยวบินและยึดเครื่องบินไว้ทั้งหมด โดยบังคับให้เครื่องเลี้ยวกลับ ในขณะนั้นอีเลียสได้ค้นพบที่ซ่อนตัวที่สามารถเข้าไปหลบได้ จึงรีบวิ่งไปยังจุดนั้น ทำให้ซาร่าตามไปและถูกคนร้ายยิง แต่แล้วเธอก็ได้ฟื้นสติและค่อยๆเปิดเผยตัวตนของเธอออกมาจากการถูกบังคับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดแต่ละเรื่องได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ